เอาละครับพี่รับกลับเข้าสู่Satisfactory ใน part ที่สองคุณผู้ชมครับ มาฮะ มาจัดการโรงงานนรกของเราต่อ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการปลดล็อกของเล่นใหม่ๆมาก่อนคุณผู้ชม อันดับแรกครับเราจะปลดล็อกพวกพื้นมาก่อนนะครับ เราจะได้สร้างโรงงานให้มันเป็นกิจจลักษณะกันสักทีหนึ่งเอาล่ะเลือกภารกิจมาเลยตอนนี้ผมแอบไปฟาร์มทรัพยากรมาหน่อยหนึ่งคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ก็มีของเยอะเลย เอาล่ะตบตุ่มส่ง quest ได้ ไปดีมาดี
Provide a building grid, which makes it easier to manage placement of any structure.
นะลูก เดินทาง ปลอดภัย นี่ไง สร้างได้แล้วนะครับ พื้น หนึ่ง เมตร สอง เมตร หรือว่า สี่ เมตร แล้วก็มีกำพงกำแพงด้วยครับ ซึ่งใช้เหล็กกับคอนกรีตเป็นวัสดุหลักอะเนาะ ถ้ายังไงเราอาจจะต้องไปทำ ไปทำไอ้นี่เพิ่มไหมไอ้เครื่องผลิตคอนกรีตอะคุณผู้ชม เดี๋ยววางพื้นแถวนี้ซะหน่อยครับ ไหนๆก็มาแล้วทำการอัปเกรดมาซะเลย เราใช้เป็นพื้นขนาด สี่ เมตรครับผม เออ ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมอยากได้นี่แล้วดิ ไอ้ jetpack หรือไม่ก็เป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้เราลอยได้อะคุณผู้ชม ผมอยากบินสร้างแล้วอะ เดินสร้างแบบนี้มันปวดหัวดิ แต่ถ้าเรารื้ออันนี้ใช่ไหม แล้วก็รื้อเครื่องผลิตไปคุณผู้ชมฮะ ทางด้านนี้ผมเอาโกดังมาใส่เพิ่มเติมไปด้วยนะครับ ไอหินปูนส่วนเกินที่มันไม่ได้เข้าเครื่องผลิตเนี่ย มันก็จะถูกเก็บอยู่ในโกดังตรงนี้คุณผู้ชม การผลิตคอนกรีตใช้หินปูน สี่สิบห้า ชิ้นต่อนาที ซึ่งเราน่าจะผลิตหินปูนได้มากกว่านั้นคุณผู้ชม ทีนี้สายพานลำเลียงเรามันลำเลียงได้เท่าไหร่อ่ะ สายพานลำเลียงลำเลียงได้สูงสุด หกสิบ ชิ้นต่อนาทีครับ แสดงว่ามันมีส่วนเกินอยู่นิดหนึ่งนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราต่อไฟเริ่มการผลิตไปก่อนฮะ เดี๋ยวค่อยจัดการอีกทีหนึ่งนะครับ เสาไฟตรงนี้ โอเค เชื่อมนี่เข้านี่ ตรงนี้ต่อตรงนี้ อันนี้เริ่มทำงานยัง แล้วก็สายพานลำเลียงหินปูนเข้าโกดัง โอเค เริ่มทำงานได้นะครับ เครื่องผลิตนี่ก็คือเปิดเรียบร้อย ปลดล็อกระบบลำเลียงต่อปะล่ะ เราจะได้มีเครื่องแยกสายพานใช้คุณผู้ชม ทรัพยากรก็ใช้ไม่เยอะครับผม ปลดล็อกไปเลยก็แล้วกัน ลบตรงนี้ออก ใส่เป็นเครื่องแยกสายพานคุณผู้ชม เอาลูกศรสีส้ม ไว้ตรงทางเข้าครับ โอเค หินปูนเข้านี่นะครับ แล้วก็ออกฝั่งนี้ อ่า เรียบร้อย ทีนี้เราก็แยกสายพานไปอีกหนึ่งเครื่องผลิตได้ครับ หินปูนของเราทั้งหมดก็จะถูกใช้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ตรงนี้ใส่เครื่องรวมสายพาน หนึ่งทางตรงนี้ หนึ่งทางตรงนี้นะครับ รวมกันไปที่คลังเก็บของ เอาว่ะคุณผู้ชมเราได้โซนการผลิตคอนกรีตแล้วครับ วางแบบนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่เรียบร้อย สวยงาม ได้แล้วจ้า เป็นระเบียบสุดๆไปเลยคุณผู้ชม สวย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  โอเค เดี๋ยวเราต้องมาจัดระเบียบโซนการผลิตอื่นๆบ้างคุณผู้ชมฮะ แต่ก่อนจะไปจัดระเบียบอย่างอื่นครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มการผลิตไฟฟ้าของเรานิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราผลิตไฟฟ้าได้ สี่สิบ ครับ แต่ว่าเราใช้งานสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเก้า แล้วนะครับ ก็อีกนิดเดียวไฟก็จะขาดแล้วคุณผู้ชมฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูซิว่าเราทำอะไรเกี่ยวกับการไฟฟ้าได้บ้าง เท่าที่ผมดูเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีอันนี้ครับ การจัดการสิ่งกีดขวางนะครับ อันนี้เนี่ยจะปลดล็อกเลื่อยไฟฟ้า แล้วก็ปลดล็อกเชื้อเพลิงชีวภาพชนิดแข็งครับ ตบปุ่ม เรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่ง quest คุณผู้ชมฮะ มาแล้วเชื้อเพลิงชนิดแข็งคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเริ่ม craft เลยนะครับ เชื้อเพลิงชนิดแข็งเนี่ยเราต้องใช้ชีวมวลหรือว่ามวลชีวภาพ ซึ่งมันก็สามารถ craft ได้จากไม้หรือใบไม้นั่นเอง เหมือนเหมือนเอาใบไม้กับไม้มาอัดก้อนนะคุณผู้ชม ทีนี้พอเป็นก้อนแล้วเราก็มาอัดแท่งอีกทีหนึ่งครับ จากเดิมๆเนี่ยเราใช้ใบไม้ แปดสิบ ใบต่อนาที พอเอามาอัดแท่งเรียบร้อยเนี่ยเราจะใช้อยู่ สอง แท่งกว่าๆต่อนาทีเท่านั้นเองฮะ ทีนี้ไอการจะให้ไปนั่งคราฟเชื้อเพลิงชนิดแข็งด้วยมือเนี่ยมันก็ไม่ไหวใช่ไหม เดี๋ยวเรามาทำโซนการผลิตเชื้อเพลิงกันแล้วกันคุณผู้ชม เดี๋ยวต่อพื้นไว้แถวๆนี้ คือไอ้เจ้าเชื้อเพลิงเนี่ยมันผลิตอัตโนมัติได้ก็จริงครับ แต่การหาใบไม้กับกิ่งไม้เราก็ยังต้องไปเดินตัดอยู่ดีนะ ดังนั้นโซนตรงนี้ผมจะไม่สร้างใหญ่มากก็แล้วกันครับ เพราะว่ามันจะเป็นแค่โซนการผลิตไฟฟ้าชั่วคราวนะครับ มันจะต้องเริ่มจากมีตู้คอนเทนเนอร์เนอะ สักสองตู้คุณผู้ชมใส่ใบไม้กับกิ่งไม้ครับ แล้วก็เอาไปผลิตชีวมวล เครื่องผลิตก็ใช้แผ่นเหล็กเสริมแรง และแผ่นเหล็กเสริมแรงเราไม่มี สุดท้ายก็ต้องมานั่งคราฟอยู่ <laughs> เครื่องผลิตที่หนึ่ง แล้วก็เครื่องผลิตที่สอง เครื่องหนึ่งนะครับ ผลิตชีวมวลจากใบไม้ ส่วนอีกเครื่องก็ผลิตมวลชีวภาพจากไม้ จริงๆมันคือไอเทมอันเดียวกันนะ ทำไมมันใช้คนละชื่อก็ไม่รู้ครับ ขาดไม่ได้เลย งานเสาไฟคุณผู้ชม โรงงานเราจะเป็นระเบียบหรือไม่ขึ้นอยู่กับการเดินไฟนี่แหละครับ บอกเลยว่าผมก็โคตรมั่ว ได้มวลชีวภาพแล้วก็ต้องเอาไปอัดแท่งคุณผู้ชม เครื่องผลิตอีกสองเครื่องครับ โหนี่มันเป็นโซนชั่วคราวจริงป่าวะทำไมมันดูยิ่งใหญ่จังเลยอัตราการผลิตมันเท่าไหร่อ่ะถ้าเรามีทรัพยากรเพียงพอผลิตมวลชีวภาพได้หกสิบชิ้นต่อนาทีครับอันนี้ใช้ใบไม้ แล้วถ้าใช้ไม้อ่ะ ผลิตได้สามร้อยชิ้นต่อนาทีใช่อ่ะเนี่ยมันผลิตเร็วจังวะคุณผู้ชม ผมว่าเราคงใช้ประสิทธิภาพได้ไม่เต็มร้อยอ่ะนะครับ ตรงนี้ผมใส่เป็นเครื่องรวมสายพานเลยก็แล้วกันครับน่าจะง่ายกว่าเนอะ เครื่องผลิตอีกหนึ่งเครื่องครับผม เครื่องนี้ผลิตเป็นเชื้อเพลิงชีวภาพชนิดแข็งครับโอเค แล้วก็หนึ่งโกดังครับ แป๊บเดียวมืดซะแล้วนะครับตรงนี้ต่อพื้นเพิ่มเติมขึ้นมาครับเราจะใส่เป็นเครื่องเผาผลาญมวลชีวภาพ เหมือนว่าไอ้เครื่องนี้จะมีการอัปเดตด้วยนะคุณผู้ชมตอนนี้มันสามารถต่อสายพานเข้าไปที่เครื่องได้แล้วครับ รู้สึกว่าแพทแรกๆเนี่ยเราจะต่อสายพานไม่ได้นะต้องเดินเอาเชื้อเพลิงมาเติมเองครับผม โอเคต่อไฟตรงนี้ก็เสร็จแล้วคุณผู้ชม นี่เชื่อมนี่เข้านี่เชื่อมนี่เข้านี่ แล้วก็เชื่อมระบบทั้งหมดเข้าถึงกัน โอเค ใช้ได้ครับเริ่มการผลิตแล้ว โอ้ยดับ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  ขอก่อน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  ใส่ถ่านแป๊บคุณผู้ชมลืมฮะไฟเกิน เราใช้เครื่องแยกสายพานตรงนี้ได้เปล่าวะ สมมุติวางแบบนี้ครับหนึ่งเส้นเข้านี่แล้วก็ตรงนี้ต่อเข้าโกดังไปนะครับอีกทางหนึ่งก็ต่อเข้าเครื่องเผาไปเลย น่าจะได้อยู่คุณผู้ชม คือเหตุผลที่ผมไม่อยากต่อเข้าเครื่องเผาโดยตรงเพราะว่าไอ้ตรงนี้อัตราการผลิตมันแบบขึ้นขึ้นลงลงไง มันไม่แน่ไม่นอนอะครับ เราลื้อที่เหลือเลยไหมเดี๋ยวจัดเดอะฮับใหม่นะครับโซนการผลิตเหล็กก็สร้างให้มันเป็นกิจจลักษณะซะโอเคไหนๆก็พูดแล้วลื้อไป เออนะครับทางด้านนี้ลื้อให้หมดลื้อให้หมด เคลียร์พื้นที่ เราเริ่มจากงานเหล็กก่อนเลยก็แล้วกันนะเพราะว่าต้องใช้แผ่นเหล็กเยอะครับไอ้พวกพื้นอะไรพวกนี้ก็ต้องใช้แผ่นเหล็กทั้งนั้นเลย ตรงนี้จะเป็นโรงงานชั่วคราวนะคุณผู้ชม เราสร้างเพื่อให้มีทรัพยากรในช่วงแรกก่อนครับแล้วเดี๋ยวโรงงานแบบเอาจริงเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน เครื่องขุดเจาะหนึ่งเครื่องครับ โอเคสายพานลำเลียง ตรงนี้มันมันกลางไหมวะ กลางละมั้งเนอะ ละไม้คล้ายจะกลางแหละ เครื่องนี้ผลิตแร่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบต่อนาทีแต่ว่าสายพานเรามันได้แค่หกสิบอ่ะเนอะคุณผู้ชม ก็เท่าไหนเท่านั้นครับ การหลอมแท่งเหล็กเราต้องใช้แร่เหล็กสามสิบต่อนาที ถ้าอย่างนั้นก็ได้แค่สองเครื่องหลอมหรอวะ สร้างเรือหับมาดู quest แป๊บหนึ่งสิ ระบบขนส่งรุ่นที่สองครับ ถ้าอัปเกรดปุ๊บเราจะสามารถขนย้ายทรัพยากรได้สูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้น โอเคถ้าเราอัปเกรดได้ก็พอไหวอยู่คุณผู้ชม ได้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 นะครับตรงนี้ก็ใช้ทรัพยากรไม่ยากเท่าไหร่ งั้นเราก็วางผังเผื่อสายพานรุ่นสองไปเลยก็แล้วกันเนาะ สี่เตาหลอมแล้วก็สี่เครื่องแยกสายพานครับผมพอแร่มันไหลเข้ามาใช่ป่ะมันก็จะเข้าเครื่องแยกสายพานนี้นะครับเลี้ยวเข้าเครื่องหลอมนี้แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเลยไปเครื่องถัดๆไปคุณผู้ชมฮะตรงนี้อัตราส่วนการผลิตมันเท่ากันนะครับดังนั้นมันก็ควรที่จะ work <laughs> ตอนนี้เราขุดแร่ได้หกสิบใช่ไหมงั้นก็ต่อเครื่องหลอมแค่สองเครื่องก็พอคุณผู้ชม โอเคนะครับแร่ค่อยๆไหลมาแล้วตรงนี้เราจะผลิตแท่งเหล็กได้ แล้วยังไงดีวะเราใส่ตู้คอนเทนเนอร์ไว้ก่อนไหม เออนะครับเผื่อเอาไปผลิตอย่างอื่นนะเนาะ ตรงนี้เป็นเครื่องรวมสายพานคุณผู้ชม แท่งเหล็กที่ผลิตออกมาก็จะถูกรวมผ่านเส้นทางนี้ครับ แล้วทั้งหมดก็จะไหลเข้าไปที่โกดังของเรา โอเค โรงงานที่ผมคิดไว้เนี่ยจริงๆแล้วเราอาจจะต้องแบ่งเป็นหลายๆชั้นคุณผู้ชมฮะสมมุติชั้นแรกอาจจะมีแค่เครื่องขุดเจาะกับโรงหลอมครับทีนี้พอเราหลอมเสร็จแล้วก็ขึ้นชั้นสองเอาไปแปรรูปถ้าแปรรูปหนึ่งขั้นไม่พอก็ต้องขึ้นชั้นสามเป็นแปรรูปขั้นที่สองอะไรแบบนี้นะครับมันจะได้ไม่งงไงคือถ้าสร้างทุกอย่างอยู่ในระนาบเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวสักพักมันก็จะแบบเอ๊ะอันนี้ต่อไปไหนวะ นะครับมันก็จะงงได้ เราต้องการแผ่นเหล็กครับอันดับแรกนะครับใช้แท่งเหล็กสามสิบต่อนาทีโอเค เราก็ใช้เครื่องคัดแยกสายพานนะครับต่อมาทางด้านนี้ได้เลย ในส่วนของเหล็กเส้นใช้แท่งเหล็กสิบห้านะครับแล้วก็ได้เหล็กเส้น ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยการทำสกรูคือใช้เหล็กเส้นไปทำต่อโอเค แป๊บหนึ่งนะคิดก่อน เส้นนี้คือแบ่งแท่งเหล็กไปสามสิบ เส้นนี้อีกสามสิบคุณผู้ชม ถ้าแบ่งตรงนี้คือตรงนั้นสิบห้าและตรงนี้ก็สิบห้า คุณผู้ชมงงไหม ผมว่าแม่งคำนวณผิดแน่เลยว่ะ <laughs> โอเคนะครับ อันนี้ผลิตเหล็กเส้น แล้วก็ตรงนี้ครับ เราจะผลิตเหล็กเส้น แล้วก็ต่อเนื่องโดยการแปรรูปเป็นสกรูไปเลย นี่ หนึ่งโซนผลิตทุกอย่าง จริงๆมันไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวมันจะงงนะครับ แต่ว่าช่วงแรกเราเอาแบบนี้ไปก่อน จะได้มีทรัพยากรทุกอย่างเอาไว้เล่นนะเนาะ ต่อพื้นมาครับ ทำเป็นพื้นที่คลังเก็บของ เรียบร้อย สวยสดงดงาม งานเหล็กเราผ่านนะครับ ผลิตได้แล้ว สาม อย่าง คอนกรีตก็ผลิตได้แล้ว เหลือแค่ขดลวดกับสายเคเบิลคุณผู้ชม น่าจะต้องใช้เครื่องผลิตอีกสัก สาม เครื่องเนาะ โอเค เดี๋ยวต้องไปคราฟของนะครับ คราฟของแป๊บ อัตราส่วนการหลอมแร่ทองแดงกับแร่เหล็กมันน่าจะเท่ากันคุณผู้ชม ผมจะสร้างโรงหลอมเผื่อไว้ เลยก็แล้วกันครับ จัดมา สี่โรงหลอม ใช้แร่ทองแดง สามสิบ ต่อนาที โอเค อัตราส่วนเท่ากับการหลอมแร่เหล็กเมื่อตะกี้เนาะ ตรงนี้ผลิตสายเคเบิล ตรงนี้ผลิตขดลวด เอางานเข้าแล้วคุณผู้ชม ขดลวดมันผลิตได้ สามสิบ ต่อนาที ตรงนี้มันใช้ หกสิบ ก็คือต้องมี สอง โรงงานผลิต โอเค แล้วอันนี้ก็คือผลิตขดลวดแยกหนึ่งอันครับ เออ ได้อยู่ เดอะฮับก็ไกลเหลือเกิน โอ้ยกว่าจะถึงแต่ละที โซนโกดังของเราอยู่ฝั่งนี้คุณผู้ชมฮะ เออเนาะ เดี๋ยวโกดังมันจะมากระจุกกันแถวๆนี้ทั้งหมดครับ ถ้ายังไง เดอะฮับ จริงๆก็สร้างไว้ตรงไหนดีวะ ฝั่งนี้ก็ได้มั้งเนี่ย โล่งๆเนี่ย แค่ต้องเดินระวังระวังหน่อยครับผม อาจจะมีตกลงไปด้านล่างได้ ตกลงไปแล้วก็ลาก่อนเลยครับ <laughs> เครื่องผลิตตรงนี้อีกหนึ่ง แล้วก็เครื่องรวมสายพาน ผลิตสายเคเบิลนะครับ ตรงนี้ผลิตขดลวด ขดลวด โอเค อันนี้ก็ขดลวดอยู่แล้ว พร้อมใช้งานคุณผู้ชม ต่อไฟต่อสายพานเป็นอันใช้ได้ มากันแล้ว โอเค เริ่มทำงานนะครับ หวังว่าไฟจะไม่โอเวอร์โหลดนะ โกดังเพิ่มเติมครับผม หนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งโกดัง แยกกันไป อันนี้เป็นขดลวดนะครับที่เอามาผลิตเป็นสายเคเบิลคุณผู้ชม โอเคนะครับผลิตเรียบร้อยสามารถใช้งานได้ พร้อมสับตอนนี้เรามีทรัพยากรขั้นพื้นฐานครบทุกอย่างแล้วนะครับ โอเคที่เหลือก็คือเดินหน้าปลดล็อกของเล่นใหม่ๆแต่ไปดูซิว่า The Hub มีอะไรให้เล่นเพิ่มเติมบ้าง ศูนย์วิจัยภาคสนามนะครับได้แผนที่ได้เครื่องวิเคราะห์โมเลกุล มีกล่องเก็บของแล้วก็ได้ช่องกระเป๋าเพิ่มขึ้นจัดไปเลยดีกว่า เอาของไม่พอแฮะ แต่นั้นไม่ใช่ปัญหาไงเพราะตอนนี้เรามีโรงงานแล้วถึงจะเป็นโรงงานเล็กๆก็เถอะนะ ไป เออได้ศูนย์วิจัยภาคสนามคุณผู้ชม
Milestone.
สร้างอย่างไรสิ่งปลูกสร้างพิเศษปะนี่ไงใช่ป่าวะนี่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  เครื่องวิเคราะห์โมเลกุลครับต้องใช้แผ่นเหล็กเสริมแรงเพิ่มเติมโอ้อันนี้ก็ต้องมานั่งคราฟเองอยู่ดีนะครับ มันต้องมี โรงงานทำแผ่นเหล็กเสริมแรงแล้วปะ ไม่ไหวครับว่ะ เอาเครื่องวิเคราะห์มาก่อนนะครับสร้างไว้แถวๆนี้ได้อยู่ วางๆไป มีของเล่นอะไรบ้างครับสัตว์ยักษ์ต่างดาวอันนี้คือเอาของที่ drop จากพวกสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมาปลดล็อกเทคโนโลยีคุณผู้ชม การวิจัยหมูป่าอันนี้เราปลดล็อกได้ ใช่ป่ะเริ่มการวิจัย ใช้เวลาสามวิ โอเค โอ้ดูดิเนี่ยปลดล็อกมาแล้วคุณผู้ชมฮะ
The remains researched belong to the organism now dubbed the forky-tailed owl.
มีอะไรบ้างวะ การตรวจจับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ เป็นมิตร
It has many characteristics that would likely classify it among the Suidae family or is native to Earth.
ช่องกระเป๋า เครื่องวิเคราะห์โครงสร้าง แล้วก็ยา
Both remains can now be made into alien clothing, and additional research may reveal options for improving pioneer safety during exploration.
สูตรพ่นโปรตีนอะไรบ้างก็ ไม่รู้คุณผู้ชม โอ้ แต่ละอันคือต้องใช้ของในการปลดล็อกเยอะมากครับ อันนี้มีปืนด้วยเหรอ ปืนเรบาครับ เหมือนเป็นปืนยิงเหล็กเส้นออกไปอย่างงี้ป่ะ <laughs> ปลดล็อกยังไงอ่ะต้องใช้ไอ้สีขาวๆนั่นน่ะแต่มันคืออะไรก็ไม่รู้แฮะ เราอาจจะต้องไปออกสำรวจครับแล้วก็ไปล่าพวกสิงสาราสัตว์ต่างๆมานะครับเพื่อปลดล็อกเทคทีอันนี้ทากทรงพลัง เรามีไหมเรามีตัวหนึ่งนี่หว่า ปลดล็อกเลย อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นเหมือนการเพิ่มอัตราการผลิตของโรงงานเราอะนะครับ เนี่ยมันจะสามารถ overclock ได้คุณผู้ชมฮะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเราต้องออกตามหาทากเพื่อเอามาทำเป็นแกนพลังงานแล้วก็เอาไป overclock โรงงานของเรานะครับอันนี้ก็เพิ่มอัตราการผลิตได้อย่างว่าไปคุณผู้ชมฮะ นอกจากการวิจัยสองอย่างนี้อันอื่นก็ยังไม่ปลดล็อกคุณผู้ชมเราอาจจะต้องส่ง quest ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อันนี้คือแผนที่ของเรา นะครับ เราเปิดแมปมาได้เท่านี้ ซึ่งโลกในเกมนี้ค่อนข้างใหญ่คุณผู้ชมฮะ แล้วบอกเลยว่าเดินกันตาแตกแน่นอนนะ เราปลดล็อกเครื่องประกอบต่อดีกว่านะครับ ไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยเราจะสามารถเอาของสองอย่างมาประกอบรวมกันได้ ซึ่งมันก็จะปลดล็อกการสร้างใหม่ๆมาอีกเพียบเลยคุณผู้ชม เอาล่ะครับ ความปวดหัวเริ่มบังเกิด ส่ง quest แป๊บ ของพอไปเนี่ย เครื่องประกอบใช้ไฟ สิบห้า เมกะวัตต์ครับ แล้วก็ใช้อะไรแผ่นเหล็กเสริมแรง แอนตรงกลางคืออะไรวะ โรเตอร์เหรอ ครับ อย่างไรใช้มืออีกแล้วดิ ทำได้ปะวะ นี่ไง โรเตอร์ครับ ใช้สกรูกับตัวของเหล็กเส้น เอาไว้มุมนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไหนดูซิใช้อะไรเท่าไหร่บ้าง แล้วเราทำได้หลายอย่างเลย โอ้ แต่ละอย่างก็ต้องเอาของสองอย่างมาประกอบกันนะคุณผู้ชม ไอ้นี่หนักเลยแฮะ แผ่นโลหะชุบขึ้นรูปครับ ใช้แผ่นเหล็กเสริมแรงกับโรเตอร์ โอ้โห มันแบบประกอบซ้อนประกอบอีกทีนึงอะ ตอนนี้เราทำแผ่นเหล็กเสริมแรงก่อนก็แล้วกันครับ ใช้เหล็กแผ่นนะครับ สามสิบ ต่อนาที แล้วก็ใช้สกรู หกสิบ ต่อนาที ต่อไฟแป๊บ เสาไหนว่าง เสานี้เต็ม อ่ะ เสานี้ว่างอยู่คุณผู้ชม ใช้สกรูใช่ไหม สกรูอยู่นี่ อ่า แผ่นเหล็กไม่มี โทษทีลูกพี่ พอดีกวาดไปหมดบ้านเลยเมื่อกี้ นะครับ สกรูกับแผ่นเหล็ก ลิ้นผมเป็นอะไร เอาล่ะพวกแก เข้าไปได้ ดีมาก นี่คือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายครับ <laughs> โกดังวางไว้ตรงไหนก่อนนะ วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เชื่อมแบบนี้ครับผม โอเค ได้ละ ตอนนี้ไฟฮะ นั่นไงกำลังจะบอกว่าไฟมันขาดหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะลูกพี่ ขออนุญาตสร้างเป็นโต๊ะประดิษฐ์ เอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องเป็นห้องประดิษฐ์ครับ ไว้ไหนดีวะ ไว้แม่พื้นที่มันก็น้อยอะเนาะ ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันครับ ห้องประดิษฐ์แล้วก็อยากได้เลื่อยไฟฟ้าคุณผู้ชม ขาดสกรูกับขาดแผ่นเหล็กเสริมแรง โอเค ต้องไปทำไฟให้ติดก่อนครับ ไม่งั้นโรงงานก็ช็อตอยู่แบบนี้ ระบบพลังงาน เดี๋ยวก็น่าจะได้ rework กันอีกทีครับ ผมอยากข้ามไปปลดล็อกถ่านหินเลยอะเนาะ มันจะได้ผลิตไฟฟ้ากันได้แบบยั่งยืนถาวรคุณผู้ชม โอเคใส่ถ่านไปครับฝั่งนี้ใส่ไปอีกหนึ่งก้อนเรียบร้อยสับเบเกอร์ ใช้ได้ครับ ใช้ไฟสูงสุดประมาณหนึ่งร้อยเมกะวัตต์ครับแต่ว่าเราผลิตได้หนึ่งร้อยยี่สิบโอเคได้อยู่ อย่าให้มันขาดก็พอตรงเนี้ยคอยเติมทรัพยากรไว้ เดี๋ยวน่าจะต้องทำสายพานต่อมาเนาะ ทำเป็นสายพานต่อน่าจะชัวร์กว่านะครับแล้วเราก็ไป วิ่งตัดไม้แทนนะ โซนโรงงานตรงนี้มันผลิตทรัพยากรได้แล้วไง เราก็ให้มันผลิตไปครับ คุณเล่นเกมนี้มาสองชั่วโมงแล้วควรจะออกไปพักผ่อนบ้างนะ <laughs> เกมนี้มันมีแจ้งเตือนเราด้วยเหรอโอ้ยเวลามันไหลอะเนาะเลื่อยไฟฟ้ามา เอาล่ะคุณผู้ชมฮะได้เวลาถากถางนะครับเพื่อเอาทรัพยากรมาทำเป็นเชื้อเพลิงของโรงงานเรานี่ โดนโดนโดน <laughs> ต้นไม้ต้นหนึ่งนี่คือให้ไม้เยอะมากคุณผู้ชมฮะแล้วเราอยู่ในป่าพอดีไงโอ้โหบอกเลยบันเทิง อื้อหือไม้ลม โอ้ยตรงนั้นมีหอยทากด้วยครับเดี๋ยวค่อยไปตามเก็บกันแล้วกันนะตอนนี้ขออนุญาตถากถางเราตัดพุ่มไม้ได้ปะ อ๋อตัดพุ่มไม้ก็ได้ครับแต่ว่าเรามือเก็บก็ได้เนื้อพุ่มไม้เนี่ย เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไปฟาร์มทรัพยากรก่อนครับเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับก็ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบเกมนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ครับทุกการไลค์หรือการคอมเมนต์จะช่วยเพิ่มแก่ช่องเราขอบคุณคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ